พลิกหลังดูด่วนรับซื้อแบงค์100 บาทรัชกาลที่ 9 ชุดนี้จ่ายสดทันที 65,000 บาทใครมีแบงค์ร้อยรัชกาลที่ 9 แบบนี้พลิกหลังดูให้ได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทรัชกาลที่ 9 แบบที่ระลึกครับฟังให้ดีครับเป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆสวัสดีครับเดี๋ยวทักทาย FC ก่อนสวัสดีพี่พยนต์ครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่ชายสวัสดีพี่ธินกรครับ FC จากสาทรครับสวัสดีพี่เวียงครับสวัสดีพี่ดวงพรครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีพี่นัชชาสวัสดีพี่วิชุดาครับสวัสดีพี่สมหวังวันนี้ไม่มีเหรียญครับสวัสดีพี่สลาวุธครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนี่วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทชุดที่ระลึกครับเป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆนะนี่เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนี่คือธนบัตร100 บาท100 ปี ธนบัตรไทยนะครับนี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระพักตร์ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 5 แล้วก็พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ครับแบบนี้ดูให้ดีนะครับเพราะธนบัตรพวกนี้นะบางใบมีมูลค่ามากกว่าที่ทุกท่านคิดนะครับสวัสดีพี่ธีรพลครับสวัสดีพี่จอหลายใจครับสวัสดีพี่พาคองครับบางใบมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดครับใครที่มีธนบัตร100 บาทแบบนี้ห้ามพลาดนะครับดูให้จบคลิปนะธนบัตรแบบนี้มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นธนบัตรชุดนี้นะพี่เขาได้พบเจอแล้วได้นำมาขายนะครับฟังให้ดีนะครับได้พบเจอแล้วได้นำมาขายรับเงินมากถึง 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาทสำหรับธนบัตร100 บาทชุดนี้ครับธนบัตรรุ่นนี้ออกเมื่อปีพ.ศ. 2545 ครับใครที่มีธนบัตรที่ระลึกแบบนี้นะครับวันนี้ห้ามพลาดฟังให้ดีนะครับวันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเพราะท่านอาจจะรับเงินหมื่นได้เพราะท่านอาจจะรับเงินหมื่นจากธนบัตรแบบนี้ได้ครับใครที่มีธนบัตรแบบนี้ดูให้ได้ห้ามพลาดนะครับดูให้จบนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของที่ท่านส่งมาหาผมทั้งหมดเนี่ยมีราคาผมจะตอบกลับนะแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวลายมันเยอะจริงๆเพื่อนๆพี่ๆจ๋าเห็นใจน้องเถอะใครที่มีของพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องกระเบื้องครับนี่ถ้วยชามเบญจรงค์เครื่องกระเบื้องกาน้ำชาเพื่อนๆพี่ๆฟังผมให้ดีนะของแบบนี้อยู่ตามตู้โชว์ของเพื่อนๆครับเครื่องกระเบื้องเครื่องเบญจรงค์กาน้ำชานะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะเรารับหมดเลยถาดกระเบื้องแบบนี้นะครับบางชิ้นมีราคาหลักแสนหลักล้านนะใครที่มีของพวกนี้นะครับลอง add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยของพวกนี้มีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดนะครับเครื่องเงินครับบ้านใดมีเครื่องเงินแบบนี้ครับมีอยู่ตามตู้โชว์ตามอยู่ในลังอยู่ในห้องเก็บของนะเพื่อนๆพี่ๆลองหยิบขึ้นมาดูครับเผื่อทุกท่านอาจจะโชคดีฟังให้ดีนะเผื่อทุกท่านอาจจะโชคดีเพื่อนๆอาจจะรับเงินสดเป็นแสนเป็นล้านได้นะครับสำหรับของพวกนี้นะใครที่มีนะครับอย่านำพวกนี้นะอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดนะครับฟังให้ดีครับใครที่มีของพวกนี้นะฮะอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองนะถ้ามาขายผมนะครับบางชิ้นเนี่ยมากกว่าราคาค่าเงินเนี่ย5เท่า10เท่า20เท่านะครับเพราะผมซื้อโดยชิ้นงานนะครับซื้อโดยชิ้นงานนะครับถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้ถ้าเป็นงานจีนเนี่ยจะมีราคามากเลยนะครับใครมีนะครับนำมาขายผมได้ใครมีแบบนี้นำมาขายผมได้ขันใบนี้ใบหนึ่ง 2-3 หมื่นนะขันแบบนี้นะครับใบละ2 ถึง 30,000 บาทใครมีของแบบนี้นะครับลอง add ไลน์มาได้นะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เป็นชุดนะครับไม่เป็นชุดนะลอง add ไลน์ ID มาครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้าพี่ๆจ๋าบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับเพื่อนๆพี่ๆดูไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่นะฮะนี่แบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมยินดีรับเช่านะจำนวนเยอะไม่เกี่ยงที่ชื่อหลวงพ่ออย่างเดียวใครที่มีนะครับพระบูชาพระเล็กพระใหญ่ add ไลน์ ID มาได้ครับนี่ add ไลน์ ID ตามหน้าจอมาครับมาครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้ามาครับนี่คือธนบัตร100บาทครับนี่คือธนบัตร100บาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่านำโชคพาเพื่อนๆมารับเงินถึง 65,000 บาทนี่คือธนบัตร100บาทที่เพื่อนๆพี่ๆมีอยู่เกือบทุกบ้านครับฟังให้ดีครับพี่ๆจ๋ารบกวนครับท่านใดครับเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีครับกำลังหาที่พักเนี่ยผมมีที่พักมาแนะนำนะครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆนะครับโอบล้อมด้วยธรรมชาติท่ามกลางทุ่งนานะบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศเนี่ย 110% ผมให้เกิน100เลยครับเอาไป 110% บรรยากาศนะครับอาหารอร่อยนะครับดนตรีเพราะที่พักสะดวกปลอดภัยนะครับรับประกันโดยผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุราชใครที่ไปสวนลุงชาญแล้วบอกว่ามาจากแฟนเพจแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ลด 10 ถึง 20% ทันทีนะครับเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
อย่าลืมนะครับใครที่ไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหรือหาที่พักนะสวนลุงชาญผมแนะนำนะที่พักสะดวกปลอดภัยรับประกันครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ชัยยุทธจันแดงสวัสดีจากวังคันด่านช้างสุพรรณบุรีครับมาสวัสดีพี่ธีรพลวงเลิศครับพี่ธีรพลบอกว่าพี่เขารับซื้อจริงผมรับประกันนี่พี่จ๋าดูเอาเองดูเอาเองนะนี่ดูตามหน้าจอครับดูตามหน้าจอสวัสดีพี่ธีรศักดิ์ครับมีแต่คนเขาบอกว่าเรารับซื้อจริงแต่ถ้าจะมีบางส่วนนะครับที่เข้ามาดูแล้วบอกว่าเฮ้ยแม่งซื้อไม่จริงหรอกแม่งโกหกหลอกลวงมันปั่นราคามันเอายอดวิวมันเอาวิว YouTube มันเอาวิว Facebook ต่างๆนานาแล้วแต่คนจะพูดครับวันนี้นะฮะผมบอกเพื่อนๆเลยครับผมไม่สนใจเลยใครที่ดูอยู่นะครับแล้วไม่เชื่อกดออกไปเลยจ้ะกดออกไปเลยเพราะอะไรครับผมมี FC ของผมพี่ๆของผมที่วันหนึ่ง500 800 คนพอแล้วพี่จ๋าพอแล้วที่ผมมีกำลังใจในการจะทำมาไลฟ์สดฟังให้ดีนะครับที่ผมจะมีกำลังใจมาไลฟ์สดให้กับทุกท่านในตอนเช้านะครับเพราะเนี่ย EP เนี้ย400 กว่าแล้วนะผมตื่นเช้ามาไลฟ์เนี่ย400 กว่าเช้าเป็นเวลาปีกว่าผมถามพี่ๆหน่อยถ้าผมโกหกไม่มีวันนี้แน่นอนครับถ้าผมโกหกไม่มีหลักในการยืนแน่นอนครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้ามาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับเมื่อวานก่อนผมได้หยิบเหรียญคุดเหรียญนี้มาทำคลิปฟังให้ดีนะครับได้หยิบเหรียญ1 บาทคุดเหรียญนี้มาทำคลิปแล้ว ได้มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับบางท่านเข้าใจบางท่านดูคลิปแล้วไม่เข้าใจผมยังงงอยู่เลยที่ผมประกาศที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าผมประกาศรับซื้อเหรียญคุดเนี่ยผมรับซื้อจริงนะผมประกาศผมรับซื้อจริงนะครับใครที่มีเหรียญคุดนะฟังให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญคุดนะผมยินดีรับซื้อนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับ1เหรียญนะฟังให้ดีนะครับ1เหรียญมีราคามากกว่าที่ท่านคิดนะมีราคามากกว่าที่ท่านคิดนะครับสามารถ add ไลน์ ID เพื่อนๆ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคานะดูให้ดีนะครับเหรียญคุดบางอันมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดฟังให้ดีครับเหรียญคุดบางอันนะมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดครับอย่างเช่น2เหรียญนี้ฟังให้ดีครับอย่างเช่น2เหรียญนี้ฮะนี่คือเหรียญ1บาทตราคุดปีพ.ศ. 2517ครับใครมีเหรียญ1บาทรุ่นนี้ พิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับพี่จ๋าเกือบ400ท่านแชร์หรือยังเกือบ400ท่านพี่ๆแชร์ให้น้องหรือยังครับใครที่ดูอยู่ตรงนี้เกือบ400ท่านแชร์ให้หน่อยแชร์แล้วกดหัวใจรัวๆให้หน่อยเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบนี้มันมีจริงและมันสามารถขายได้มันมีจริงครับและมันสามารถขายได้จริงใครมีพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆกดแชร์ให้หน่อย ใครมีนะครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยครับเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะมาพี่จ๋ามีพิมพ์มี มีพิมพ์มีกดแชร์ยังแชร์หรือยังพี่จ๋า300กว่าท่านนะครับแชร์หรือยังเดี๋ยวจะจับแจกนะฟังให้ดีนะครับจะจับแจก gift voucher นะสำหรับท่านที่แชร์นะครับสำหรับท่านที่แชร์นะครับมาครับมาครับมาใครมีพิมพ์คำว่ามีมาแชร์หรือยังพี่จ๋าคนที่ดูอยู่ตรงนี้แชร์ให้น้องก่อนกดแชร์ไปก่อนกดแชร์ไปก่อนครับมาสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านมีพิมพ์มีมาก่อนดูตั้ง400กว่าท่านตายแล้วมีคนพิมพ์คำว่ามีอยู่ประมาณ20คนเองครับมีคนพิมพ์คำว่ามีประมาณ20คนเฮ้ยเหรียญรุ่นนี้มีคนมีแค่นี้เหรอกดแชร์หรือยังกดแชร์หรือยังพี่จ๋าใครเข้ามาดูกดแชร์ให้ผมก่อน กดแชร์ก่อนวันนี้ต้องการแชร์ครับเดี๋ยววันนี้จะไปดูยอดแชร์นะถ้ายอดแชร์ดีนะครับผมจะจับแจกฟังให้ดีนะครับจะจับแจกนะครับบัตร gift voucher นะสวนลุงชาญนะครับ1ครอบครัวนะไม่ใช่1ท่านนะเอาไป1ครอบครัวใครไป20ท่านก็ได้30ท่านก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกท่านเลยนี่ใครมีพิมพ์คำว่ามีมาก่อนพิมพ์คำว่ามีมาแล้วกดไลค์รัวๆแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยขอบพระคุณพี่ชายครับขอบพระคุณพี่ธินกรครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วทักทายผมหน่อยทักทายผมหน่อยครับมาสวัสดีแชร์หรือยังแชร์หรือยังผมเชื่อหลายๆท่านที่ดูตรงนี้ยังไม่แชร์ครับยังไม่แชร์ให้ผมอีกพี่จ๋ายังไม่แชร์อีกนี่400กว่า EP แล้ว400กว่า EP แล้วมาเรามาดูกันดีกว่าครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517 เป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนี่อย่างพี่ท่านนี้ครับอย่างพี่ท่านนี้พี่เขาจะมีบอกว่าอย่างนี้อ่ะพี่ๆดูนะพี่ณัฐพรนะครับแก้วนุ้ยนะฮะจะบอกว่าอุ้ยมีเยอะมากถ้าพี่ณัฐพรมีแบบที่ผมกำลังตามหาฟังผมไม่ดีนะครับพี่ณัฐพรเอามาขายผมแล้วพี่ณัฐพรเอามารับเงินสดมารับเงินสดที่ผมได้เลยนะครับเหรียญไม่ใหม่อนละ 3,000 แต่ต้องเป็นแบบที่ผมตามหานะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาราคายังไม่แพงนะนี่แบบนี้นี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517 แบบธรรมดาหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับทุกท่านดูนะครับถ้าเป็นแบบนี้คือแบบธรรมดายังไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคานะครับแต่เหรียญนี้ครับ นี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517 หยิบขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่อะไรครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑเหรียญวันก่อนที่ผมเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆดูว่าเฮ้ยฟังให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้มีให้เอามาขายผมมีให้เอามาขายผมธรรมดารับซื้อทีละเยอะๆครับมาทีเป็นพันๆอ่ะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะเหรียญบาทครุฑแบบธรรมดาเวลามาทีจะมาทีแบบไหนเพื่อนๆพี่ๆดูครับ ทุกท่านดูครับนี่ เห็นไหมนี่คือเหรียญ1 บาทตราครุฑอ่ะเดี๋ยวผมวางให้ดูแบบธรรมดามีเยอะแยะมากมายนะครับราคาเลยไม่แพงอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญ1 บาทตราครุฑแบบธรรมดานี่พี่ๆดูนะแบบธรรมดาครับนี่แต่มันจะมีบางเหรียญนี่ถุงนี้ซื้อมาเท่าไหร่เพื่อนๆพี่ๆดูครับถุงนี้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะให้เพื่อนๆพี่ๆดู ถุงนี้นะอ่ะดูครับจ่ายเงินเมื่อวันที่9 เดือน 9ราคาเท่าไหร่ครับ 20,000 กับ 500 บาทเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมจากราคาเหรียญแค่ไม่กี่บาทเนี่ยถุงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆเอามาขายผมแล้วรับเงินมากถึง 20,000 กับ 500 บาทนะเป็นเงินที่เยอะมากนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทตราครุฑแบบนี้นะใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับดูให้ดีนะเพราะบางคนนะครับจะบอกว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบนี้บ้านฉันมีเยอะบ้านผมก็มีเยอะครับแต่ผมที่ผมประกาศตามหาเนี่ยเหรียญมันหายากจริงๆและถ้าใครมีแบบนี้และมีจำนวนเยอะๆแบบนี้เป็นแบบธรรมดาผมก็ยินดีรับซื้อนะครับแต่ราคาบอกก่อนนะว่าธรรมดาราคายังไม่แพงนะสวยๆเหรียญละเป็นร้อยครับสวยๆเหรียญละเป็นร้อยอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้ดูกันว่าเหรียญนี้มันแตกต่างกันยังไงมาดูกันครับนี่คือเหรียญ1 บาทตราครุฑปีพศ 2517 พี่จ๋า500 กว่าท่านเนี่ย500 กว่าท่านแชร์หรือยังแชร์หรือยังครับแชร์หรือยังเพราะโหผมเนี่ยถ้าไม่พูดเรื่องแชร์นะพี่ๆก็ไม่แชร์ให้น้องเลยพี่ๆก็ไม่แชร์ให้น้องเลย500 กว่าท่านครับพี่จ๋านี่ปุ่มแชร์เผื่อหลายๆท่านจะไม่รู้ครับปุ่มแชร์แชร์ไปแชร์ไปฮะใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้รวยครับกดแชร์ไปสวัสดีพี่สิริภพครับกดแชร์ไปนี่ตรงนี้คือปุ่มแชร์นะครับให้ทุกท่านแชร์ให้ผมหน่อยดูนะนี่คือเหรียญ1 บาทตราครุฑปีพศ 2517 หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนจับแบบนี้นะจับแบบนี้นะครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับ1 เหรียญสภาพใหม่ๆอันละ 3,000 นะดูเอาเองนะครับสวัสดีพี่เทียนครับพี่แบงค์ครับเหรียญ5 บาทนอกจาก40และ46มีอะไรน่าเก็บบ้างมีราคาแค่2 ปีนี้ครับพี่บากองครับมีราคาแค่2 ปีนี้คือ40และ46ปีอื่นยังไม่มีราคาสวัสดีพี่ๆ500 กว่าท่านครับดูให้ดีจับเหรียญขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับจับเหรียญขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ถ้าของทุกท่านเป็นแบบนี้คือแบบเหรียญ1 บาทแบบพระเศียรตรงฟังให้ดีนะครับ1 บาทแบบพระเศียรตรงแบบนี้เอามาขายได้สภาพใหม่ๆอันละ 3,000 บาทนะครับผมรับซื้อน้ำใหม่ๆอันละ 3,000 พี่จ๋าพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9มีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรตรงรบกวนพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ รบกวนพี่ๆทุกท่านครับพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยแชร์หรือยังแชร์หรือยัง500 กว่าท่านแชร์หรือยังครับพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับสวัสดีพี่เจริญครับสวัสดีทุกท่านครับใครก็มาแล้วทักทายหนูหน่อย ทักทายกันหน่อยครับไม่ซื้อไม่หาไม่มีไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดมีแบบนี้นึกถึงผมนะครับไอ้แบงค์นะครับนึกถึงผมนะครับไอ้แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับมานี่ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนี่ผมมีพระเครื่องไหมเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูครับใครมีพระเครื่องนะครับผมยินดีรับเช่าบอกเพื่อนๆนะครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญหลวงปู่ดูแบบนี้นะครับมีราคาขอบพระคุณพี่เลิศรักขอบพระคุณพี่มิตรครับแบบนี้มีราคานะไม่เกี่ยวกับทองเหรียญละหลักหมื่นนะครับไม่เกี่ยวกับทองเหรียญหนึ่งหลักหมื่นนะใครที่มีเหรียญแบบนี้สามารถนำมาขายผมได้มีพระเครื่องนะครับนี่อันนี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดครับแบบนี้องค์หนึ่งเป็นแสนแบบนี้องค์หนึ่งหลายๆแสนครับใครที่มีพระเครื่องเอามาแบ่งได้เพื่อนๆพี่ๆดูนะพระเครื่องพระเลี่ยมทองนะครับพระที่ไม่เลี่ยมทองนำมาแบ่งได้เลยนะฮะมารับเงินสดนะครับฟังให้ดีนะครับมารับเงินสดกลับบ้านนะใครมีพระเครื่องนะครับแล้วจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับลองรื้อลองค้นดูนะตามหิ้งพระนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีนะฮะอาจจะโชคดีนะครับแล้วรับเงินนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วรับเงินสดนะกลับบ้านเลยนะครับสำหรับพระเครื่องนะพระเลี่ยมทองพระที่ไม่เลี่ยมผมก็รับซื้อนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูพระที่ไม่เลี่ยมแบบนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือพระที่ผมซื้อเพื่อนๆพี่ๆมาในระยะเวลา1อาทิตย์ครับมันเยอะแยะมากมายเลยนะถาดนี้หลายๆแสนนะครับถาดนี้รวมๆหลายๆแสนหรือว่าเป็นล้านนะครับนี่ฮะใครที่มีพระแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่า <coughs> ผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนนี่คือพระปิดตาครับ นี่คือพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับแบบนี้นะสภาพแบบนี้นี่ก่อนๆผุๆพังๆแบบนี้เช่ามาองค์หนึ่งหลายหมื่นนะครับเช่ามาองค์หนึ่งหลายหมื่นบาทนะใครที่มีนะครับพระเครื่องแบบนี้มีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเดินทางมาได้ครับนำพระเครื่องของท่านครับอันนี้เป็นพระปกโพครับอันนี้เป็นพระคะแนนปกโพของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ซื้อมาเกือบ 20,000 นะองค์นี้ซื้อมาเกือบ 20,000 ครับพระเนี่ยรับเช่าหมดเลยทุกสภาพทุกราคานะครับหลักหมื่นก็รับหลักร้อยก็รับครับนี่คือพระคำข้าวครับนี่คือพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับใครที่มีพระเครื่องแบบนี้นี่หลักร้อยหลักพันเรารับหมดเลยนะอันนี้เป็นพระหลักร้อยนะครับพระคำหมากนี่เราก็รับนะแบบพระคำข้าวนะครับองค์หนึ่งประมาณ500ถึง700 บาทพระคำข้าวเนี่ยสตาร์ทที่องค์ละ 1,000 นะครับสภาพสวยๆมาได้เลยนะใครที่มีพระเครื่องบอกทุกท่านนะครับท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะขายนะสามารถหยิบมาได้ครับเพื่อนๆดูนี่อันนี้เป็นบางกระทิงครับอันนี้เป็นพระบางกระทิงแบบนี้เอามาได้เลยใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะพระเก่าพระใหม่พระกุนะฮะพระเก่าพระใหม่พระกุผมยินดีรับเช่านะครับผมยินดีรับเช่าเพื่อนๆพี่ๆลองดูนะครับลองดูนะเผื่อ อาจจะมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดครับบางท่านต้องการใช้เงินบอกเลยนะครับอย่าไปกู้โดยเด็ดขาดให้รื้อหาของเก่าให้รื้อหาพระเครื่องครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะรับเงินสดอาจจะรับเงินสดนะครับเป็นล้านได้นะครับสำหรับพระเครื่องนะครับใครที่มีพระเครื่องนะนี่อันนี้เป็นของหลวงพ่อแดงครับอันนี้เป็นเหรียญแจกแม่ครัวของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับแบบนี้นะครับมีหลายบล็อกนะมีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักหลายหลายหมื่นหลักแสนครับใครที่มีพระเครื่องแล้วอยากจะขายฟังให้ดีนะครับมีพระเครื่องแบบนี้แล้วอยากจะขายนี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรมีแบบนี้แล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาฟังให้ดีนะครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาอาจจะรับเงินแสนเงินล้านนะครับอาจจะรับเงินแสนเงินล้านนี่เต่าสุขใจนะครับสภาพนี้เพื่อนๆพี่ๆยังถามหุ้ยสภาพนี้คุณแบงค์ยังรับซื้ออีกเหรอรับครับผมรับเช่าพระเกือบทุกสภาพหักครึ่งองค์ผมก็รับนะครับหักครึ่งองค์ผมก็รับนะครับใครมีพระเครื่องนะครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอใครที่มาแล้วนะครับมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับดูคลิปส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้ามาครับมาครับนี่คือธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นธนบัตรที่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ดูคลิปผมแล้วนะแล้วได้รื้อเจอธนบัตรแบบนี้ครับแล้วมารับเงินใครมีธนบัตร100 บาทรุ่นนี้พิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยจ้ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเด้อ มาครับมาครับคนที่ไม่เชื่อคนนี้ซื้อจริงกาน้ำชาชำรุดยังมีราคาขอบพระคุณพี่ณัฐพลครับขอบพระคุณพี่ณัฐพลครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับพี่ธินกรครับขอบพระคุณสเปซซีเมนต์ครับขอบพระคุณครับมาพี่สมชายบอกว่าดูอยู่ประจำใครมีพิมพ์คำว่ามีมาลุยเลยขอบพระคุณพี่มิตรครับนี่คือธนบัตร100 บาทรัชกาลที่9แบบที่ระลึกครับเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะใครที่พี่ท่านใดนะครับมีธนบัตรแบบนี้อยู่ดูที่ตรงนี้ครับพลิกหลังดูนะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีตัวเลขเล็กๆอยู่ที่ด้านหลังมันจะมีตัวเลขเล็กๆอยู่ที่ด้านหลังใครเห็นตัวเลขเล็กๆแบบนี้พิมพ์คำว่าเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยใครเห็นตัวเลขเล็กๆตรงนี้พิมพ์คำว่าเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับนี่ธนบัตรนะพลิกหลังดูนะครับธนบัตรที่ระลึกทุกอย่างมันจะมีเลขอยู่ตรงนี้ใครพลิกหลังมาแล้วมีเลขแบบนี้นะครับเอามาขายผมผมรับซื้อนะอ่ะให้ดูก่อนนะครับนี่ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะดูนะครับด้านหลังนะมันจะมีเลขแบบนี้ใครมีเลขใครเห็นเลขพิมพ์คำว่าเห็นมา พิมพ์คำว่าเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเราจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะเราจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับนี่ใครเห็นเลขตรงนี้บ้างเลข4ตัวมีความสำคัญชะไหน ฟังให้ดีนะครับ เลข 4 ตัวมีความสำคัญจะไหนเพื่อนๆพี่ๆดูนะ นี่มีทั้งแบบมีเลข ถ้าแบบไม่มีเลขราคาจะไม่แพงเพื่อนๆพี่ๆดูนะ ธนบัตรมี 2 รุ่นครับ นี่รุ่นแบบมีเลขกับรุ่นแบบไม่มีเลขดูนะครับ นี่ฮะมานี่ครับ อันต่อไปครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูครับ ใครเห็นเลขพิมพ์คำว่าเห็นมา ใครเห็นเลข 4 ตัวตรงนี้ พิมพ์คำว่าเห็นมาครับ เพราะตัวเลขเนี่ยจะพาทุกท่านนำทุกท่านไปรับเงินสดนะครับนำทุกท่านไปรับเงินสดนะนี่ฮะ11119 เลข 4 ตัวครับ ใครเห็นเลข 4 ตัวเอามาได้เลยจ้ะเอามาขายผมได้เลย ดูให้ดีนะครับ ธนบัตรทุกรุ่นนะครับ ธนบัตรทุกใบนะ ถ้าพลิกหลังมาแล้วมีเลขแบบนี้ ดูนะครับ 3125 ใครเห็นพิมพ์คำว่าเห็นมาครับ ใครเห็นพิมพ์คำว่าเห็นมา สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเกือบ500ท่านครับ พี่จ๋า500กว่าท่าน แชร์หรือยัง แชร์หรือยัง กดไลค์รัวๆหรือยัง กดแชร์หรือยังครับ แชร์ไปครับ แชร์ให้ท่านดูทุก แชร์ให้ญาติๆของท่านดู เผื่อญาติของท่านมีครับ ดูนะ มีเลข4ตัวอยู่ที่ด้านหลังนะครับ นี่ดูนะ นี่วันนี้ก็เลยเอามาครับว่าเฮ้ยธนบัตรบางใบเนี่ย แค่เห็นด้านหลังเนี่ย เราก็รู้แล้วนะครับ ว่าธนบัตรชุดนี้เป็นธนบัตรที่มีราคา ธนบัตรชุดนี้นะครับ พี่เขาได้เดินทางมาแล้วรับเงินนะครับ มากถึง 65,000 บาท เพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะครับ ทุกท่านดูให้ดีครับ ธนบัตรทุกใบนะครับ ถ้ามีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้ทุกท่านดูนะครับ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วของทุกท่าน นี่คือธนบัตร500 บาทที่ระลึกของสมเด็จพระราชินี ฟังให้ดีนะครับ นี่คือธนบัตร500 บาทที่ระลึกของสมเด็จพระราชินี แบบนี้ใครมีนะครับนำมาแลกได้ดูให้ดีนะครับ พอมีตัวเลขด้านหลัง และก็จะมีตัวหนังสือสีแดงอยู่ที่ด้านหน้า มีคำว่าตัวอย่างแล้วก็ตัวเลข 00 แบบนี้ครับ ตัวเลข 0000 แบบนี้ ใครมีนำมาแบ่งขายผมได้ เสียงมาแล้วนะครับ ใครมีนำมาแบ่งขายผมได้นะครับ ใบหนึ่งหลักพันนะ ใบหนึ่งหลายๆพันนะครับ บางบ้านมีที10ใบ20ใบเลยนะครับบางบ้านมีธนบัตรแบบนี้มีเจอทีละ10ใบถึง20ใบสวัสดี PSD ครับ เจอที10ใบถึง20ใบดูนะ เป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับ แล้วก็เลข000แบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังครับจะเป็นรูปรัชกาลที่10แบบนี้ครับ นี่ดูนะใครที่มีนะครับ แบบนี้ นำมาแบ่งขายผมได้นำมาแบ่งขายผมได้มาแล้วมั้งครับเสียงมาหรือยังครับใครเสียงมาแล้วบอกมาหน่อยมาดูนะครับธนบัตร500 บาทมีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังมีตัวหนังสือคำว่าตัวอย่างแบบนี้ใบหนึ่งหลายพันนะครับใบหนึ่งหลายพันนะทุกท่านอย่านำธนบัตรแบบนี้ไปใช้โดยเด็ดขาดฟังให้ดีครับอย่านำธนบัตรแบบนี้ไปใช้โดยเด็ดขาดเดี๋ยวก็จะมีโอ้ยใครจะเอาไปใช้ใครจะเอาไปขายเพื่อนๆพี่ดูผมเคยซื้อมาเนี่ยนี่เห็นไหมธนบัตร100 บาทตัวอย่างแล้วมีรอยฉีกเพื่อนๆพี่ๆดูนะเสียดายมากๆครับผมจึงเก็บธนบัตรใบนี้ไว้ดูนะมีรอยฉีกก็เลยหยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ยธนบัตรแบบนี้มันมีเยอะจริงนะแต่ทุกท่านหลายๆท่านบางท่านไม่รู้นะครับบางท่านไม่รู้นะว่าเฮ้ยไอ้100 บาทแบบนี้มันสามารถแปรเปลี่ยนฟังให้ดีนะครับมันสามารถแปรเปลี่ยนชุดนี้เป็นเงินถึงมากถึง 65,000 บาทเป็นเงินมากถึง 65,000 บาทสำหรับธนบัตรตัวอย่างแบบนี้นะครับมีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้พอพลิกกลับมาอีกหนึ่งด้านครับมีตัวหนังสือสีแดงตีคำว่าตัวอย่างแบบนี้เดินทางมาเลยเดินทางมารับเงินสดกันกลับบ้านไปได้เลยครับมาพี่ๆจ๋า400เกือบ500ท่านแชร์หรือยังแชร์หรือยังครับถ้ายังไม่แชร์เดี๋ยวผมจะไปเปิดดูนะเดี๋ยวจะหากิจกรรมมาจับแจกเฉพาะคนแชร์ครับนี่คือธนบัตร100 บาทรัชกาลที่9แบบสมเด็จพระเทพเพื่อนๆพี่ๆดูนะแบบสมเด็จพระเทพนะครับดูให้ดีดูเหมือนกันมีเลข4ตัวที่ด้านหลังพอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับ พอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าจะมีคำว่าตัวอย่างแล้วก็เลข 0000 แบบนี้ดูนะครับธนบัตรตัวอย่างมีมากมายหลากหลายนะครับมีมากมายหลากหลายนะเดี๋ยวก็จะบอกว่าโอ้ยมันต้องเป็นคนในแบงค์ชาติต้องเป็นคนในกองกษาปณ์ถึงจะมีพี่จ๋าเอาตรงๆนะอยู่ที่ดวงและอยู่ที่เปิดใจครับอยู่ที่ดวงและอยู่ที่เปิดใจนะทุกท่านอาจจะเจอธนบัตรแบบนี้นะครับดูนะมีคำว่าอะไรครับมีคำว่าตัวอย่างตัวเลขอะไรครับตัวเลข 00000 000 แบบนี้ใครที่มีนะครับดูนะมีตัวหนังสือเลข4ตัวแบบนี้เอามาแลกเงินสดฟังให้ดีนะครับเอามาแลกเงินสดเหมือนกับพี่ท่านนี้นะครับที่เดินทางนำธนบัตรชุดนี้มาขายนะแล้วรับเงินมากถึง 65,000 บาทนะครับแล้วรับเงินมากถึง 65,000 บาทดูให้ดีนะดูที่ตัวเลขตรงนี้นะครับ1094ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นตัวเลขแบบนี้เอามาขายได้ครับเอามาขายได้ครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าธนบัตรชุดนี้มีราคาต้องเป็นแบบคำว่าตัวอย่างรบกวนพี่ๆพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดแชร์หน่อยครับรบกวนพิมพ์คำว่าตัวอย่างแบบนี้นะครับแล้วกดไลค์รัวๆกดแชร์ให้น้องหน่อยมาเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะกดไลค์กดแชร์นะครับมา สวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยวจะหากิจกรรมมาแจก gift voucher นะครับเดี๋ยวจะหากิจกรรมมาแจก gift voucher นะครับที่พักฟรีนะครับ1ครอบครัวเลยจัดไป1ครอบครัวเลยนะครับ นี่ฮะแต่แชร์ก่อนตอนนี้ต้องแชร์ก่อนขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ100 บาทแบบนี้มีราคามากกว่าที่ท่านคิดนะครับใครมีเอามาขายผมได้ครับใครพิมพ์คำว่าใครที่รู้แล้วครับพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยขอบพระคุณหลวงพ่อบุญเสริมขอบคุณพี่พิเชษครับใครที่ดูอยู่นะฮะกดแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยเราจะได้ทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆว่าสังเกตเพียงนิดเดียวนะครับเพื่อนๆอาจจะรับเงินมากมายเลยนะบอกทุกท่านนะครับเพราะของพวกนี้นะมีจริงและสามารถขายได้จริงนะครับใครที่มีของพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ครับตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีนะครับใครมีของเก่านึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้งเกือบ600ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ